ก่อนจะดูอย่าลืมกด Subscribe นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่องโอมแอนมี Channel ค่ะ ตอนนี้เราจะมาพับผ้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย
พับผ้าไปเลยครับ พับผ้าไปเลย
เป็นลูกชิ้น นี่
พับผ้าเป็นรูปหมีนะครับ
เจียว
เริ่มพับกันเลย มีหนังยางเสริมนะครับ
เนี่ยอยากเติมตรงนั้น ที่คนฟัง
ม้วน ซ้ายขวา นี่ครับม้วนซ้ายขวา
ขามันก็ต้องเข้ากันเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่เข้ากัน
เสร็จยังครับ
มือมันไม่เท่ากันนะ เอาปรับเป็นเล็กๆนี่แหละ จริงๆมันก็ไม่ถึง พอดีเลยเหลือสองอันพอดี พอได้เหลือหนึ่งอัน แต่มันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันไม่เท่ากันเอาใหม่นะ แต่ ก็มองเธอก็ ไม่เอาอีกวิธีเดียวอ่ะเป็นไง สวยแล้ว เอาดิ ลาลา ค่ะ ตอนที่พัดลมช่วยอ่ะ พัดลมก็กินไปแล้ว
เสร็จยังครับ
อย่างเลยนะ
ฮะ
อย่างเหลืออีก
เดี๋ยวหูนะ
ก็แต่ไปที่เรียบร้อย
นะครับนี่
หูอ่ะ
อะไร ดูด
เอาใหม่ ไม่เอานี้หัวจะใกล้กัน นี่
เสร็จแล้วนะครับรูปร่างหมี ครับนี่คือหูนะครับสองข้าง
มันจะ
คือรูปอะไรครับน้องคือรูปอะไรครับ
นะครับ
เดี๋ยว หมี
รูปหมีใช่ไหมครับ ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่
นี่นะครับคือฝีมือของน้องมีนนะครับ
ยังไม่ย่นเลย
ในการพับผ้านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ถ้าเป็นอะไรถ้าอยากให้น้องมีนทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่ครับ